สวัสดีครับ วันนี้ก็แลงจะให้หลานๆ กินส้มตำกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวให้ลูกกับหลานกินส้มตำกันพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ส้มตำหลานสาวทำนะครับพี่น้อง แบบไทยใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่แบบเมืองไทยนะครับพี่น้อง เขาจะกิน แล้วก็กินกับกะหล่ำปลีนะครับพี่น้อง กินเลย มา เก็บนี่ให้ดีๆ กินนะ เดี๋ยวให้หลานๆ กินกัน แลงไม่กินนะครับพี่น้อง กินเดียวนะ อย่ากินบ่อยนะ ชวนนั่งในอีนะลูก ไอ้น้องเขาจับกันมันน่ะ
เคี้ยวกับมันก็บ่ต้องได้กินเชียวนะ
หวานอ่ะ
หวานอ่ะ
หวานอ่ะ เอาเตาเปลี่ยนเนาะ
มันอยู่ไหน
นี่เหรอ
เกี้ย
ไม่มี
มันโถงนั่นนะ
โถนี่นะ
อันนี้ตำแตงนะครับพี่น้อง นี่ว่างดีๆ มันเนาะ ไม่มี 10 มันเนี่ย
แต่คือหันปอดเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
แต่ให้เขาใส่ไมโครโฟน เขาก็ไม่ใส่พี่น้อง เพราะว่าเขาบอกว่าพูดไทยไม่เป็นอะไรเงี้ย ให้อ่านสื่อสูมีฟังลูก ลูกชายก็เป็นหวัดพี่น้อง อย่ากินกำใหญ่หรอกลูก กำมาเตะหางกำมา กินกำอีกก็หรอก ต้องเขาซุก
เดี๋ยวไม่ชิมันเน็ตเนี่ย
แต่มี 2 เม็ดไป ผักกาดกินอ่ะนะ อ๋อ
ဢူဝ်ႈ ၶိုဝ်းႁဵတ်းဝၢၼ်ၼေႃႈ။
ဢူဝ်ႈ ဝၢၼ်။
ၵိၼ်လွၵ်ႇၽၵ်းၵၢတ်ႇၵေႃႈ ၶဝ်ႈလႆႈၼႃႇ။
တႄႉဝႃႈ ၸဝ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းဝၢၼ်ဝႃႈ။
မၼ်းၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ၽၵ်းၵၢတ်ႇ။
တႄႉဝႃႈ ၸဝ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းၼမ်ႉႁႂ်ႈၵိၼ်ၼႃႇ ၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈလႃႈလႃႈ ယႃႇပေၵိၼ်ၵမ်းလဵဝ်လႃႈ။
ႁၢမ်ႈၵိၼ်ၵမ်းလဵဝ်လူး ႁဵတ်းၼၼ်ၼႃႇ။
ၵိၼ်ၸႃႉ။
ႁႃႉ ႁဵတ်းပၼ်ၵိၼ်ႁႃႉ ႁႃႉလႄႈ။
ဢဝ်တူဝ်ငၢမ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇသႂ်ႇၸွင်ႇမႃး။
ၵေႃႈမီးဢၼ်တူၺ်း။
ႁဝ်းၸႂ်ႈမၼ်းၼႃႇ။
ၵိၼ်ၼႃႇ။
4 မိၼိတ်ႉ။
ၵိၼ်လွႆးလွႆး ၵိၼ်ဝႆႉ မၼ်းတၼ်းႁႂ်ႈ 4 မိၼိတ်ႉ။ ႁဵတ်းၼမ်ၼမ်မႃး ဝႃႈၵိၼ်ၵဵပ်းၵိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁႂ်ႈၵိၼ်ၵမ်းၼႆႉလုၵ်ႈ။
လႄႈမၼ်းၵတ်း။
ဢဝ်လႄႈ ၼမ်ႉၼႆႉ သွင်ပႅင်းၵေႃႈလႆႈ။ ၶွင်ပႆႇတၼ်းၵိၼ် ဝႃႈလူၼ်ႉၵိၼ်လွႆးလွႆးလႄႈ။
ဢူဝ်းႁူဝ်း မႄႈလူင်ၵိၼ်ဝႃႈ။
ဢဝ်ၸေႃးမႃးလႄႈ ဢဝ်ၸေႃးမႃးဝႃႈလုၵ်ႈ။
5 မိၼိတ်ႉ။ ဢဝ်လႆႈလူင်းမႃး။ ၼႂ်းၽွင်ႈထူဝ်ႇဝိၼ်ႇယၢဝ်းယၢဝ်း။
မႃးၼႆႉလူး။
သၢမ်ၵေႃႉ။
ယိပ်းၼႆႉ။
กินหมดแล้วผักกาดนั่น
โอ้ ลงมา
โรยกัดกะละ มันกะละตามเสียงก่อน
เอาจ้า เจ๊เกี่ยวกับของหลับนะ หก
โอ้แต่มันก็เจอหา
ไหวหน้ามาเนี่ยมันนั่นลูก
หนามีสิบกัน
มันแก้วป่ะ
ไม่มันชื่อไม่
ผักกาดเละเอียดแล้วนะ นี่ก็ มีอะไรเยอะเลยเนี่ย
มันก็ไม่เฮ็ด
ข้าวเตียง
สูกินเล่นของลามีหลายลูก มีสามลูกเนอะ สูกินลูกนึงได้ กินดีอย่างนี้นะ ดูนะ ครบกินดีเหรอ
7 นาที
ลูกฝึกปันสูกินกู้วันกู้วัน สูได้ใส่มันในข้างก้อยสู ก้อยได้กาให้ขึ้นไอ้น้อง ขา
ขึ้นห้าก็
เออ เอาให้ขามากินน่ะ
กูกับมึงทำไมมา
อายุแหม
อายุมันมาก
มันก็ให้
ปล่อยนะ ยัง
คือกับมึงมา
อะไรอ่ะ มันหัน
ตักทำมึงเลย
แล้วว่าลูกอย่าไปว่านั้นว่า แล้วมาเปาะกันไปขึ้นแนวนึง วางไว้
นี่
ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ สียาวๆ
ลูกนะ เพิ่นว่า
ส
วัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ